สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเก็บงานงานหนึ่งที่ ดองไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ ยังไม่มีโอกาสได้ทำเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็คือพอดีว่าน้องชายไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมานะคะ แล้วก็ได้กลับมากักตัวที่บ้าน เราก็เลยกักตัวไปด้วยเลย 14 วัน ซึ่งก็คิดว่าจะใช้เวลานี้ในการเอางานนี้แหละมาทำนะคะ ก็คือกล่องนี้เนี่ย ถูกส่งมาจากรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ ตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมามากๆแล้ว และเราก็ยังไม่ได้ทำให้เขาสักทีนะคะ คือในกล่องนี้เนี่ยมันเป็นกีตาร์เป็นตัว body กีตาร์นะคะ ที่ พี่เขาให้เราออกแบบลายแล้วก็ paint ลงไปในกีตาร์ให้เขา เราก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำกัน ซึ่งก็จะเป็นทรง Tele นะคะเทเลทับบี้หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะ เป็น Telecaster นะคะ เป็นทรงของกีตาร์เป็นอย่างนี้นั่นเองนะคะ ก็กีตาร์ตัวนี้เนี่ยเป็นของรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ เป็นศิลปินวง 98% Band นะคะ หรือว่าเราก็เรียกง่ายๆแบบ 98% Band นะคะ เป็นวงที่ศิลปินเนี่ยครบเครื่องจริงๆนะคะ เล่นกีตาร์ก็ได้ ร้องเพลงก็ได้นะคะ cover เพลงก็ได้นะคะ เล่นตลกก็ยิ่งได้เข้าไปใหญ่นะคะ เป็นวงที่มีทุกอย่างยกเว้นเพลงของตัวเองนั่นเองนะคะ อันนี้คือพี่เขาให้โฆษณาอย่างนี้จริงๆ ไปติดตามกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็น IG ของพี่ที่เป็นเจ้าของกีตาร์นะคะ ส่วนนี้เป็นนักร้องนำ แล้วก็ฝาก IG ของ 98% Band ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูลายที่เราออกแบบให้พี่เขาก่อนเนาะ ก็คือเป็นลายนี้ พี่เขา request มาทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ก็คือเป็ด แมว แล้วก็ตัวเลข 11010 นะคะ เราก็เลยใส่ 3 อย่างนี้เข้ามา แล้วก็พี่เขาชื่อพี่นันเนาะ เราก็เลยใส่ NANT ไปข้างบนขวามือเล็กๆ แต่ว่าคือสารภาพเลยว่าตอนออกแบบอะก็คือไม่รู้ว่าตัวเองต้องเป็นคน paint เองนะคะ ก็เลยออกแบบเต็มที่มาก ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันจะรอดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีพู่กัน อะไรก็แล้วแต่นะคะ อยู่ห้องน้องที่กักตัวอยู่นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ฆ่าเชื้อกันก่อน โอเค ฮัลโหลไก่อิน เดี๋ยวพี่เอิญต้องใช้ของในห้องอินอ่ะ อินหยิบออกมาให้พี่เอิญหน่อยได้ปะ พี่เอิญเอาสีที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดอ่ะ มันมีกี่สีไม่รู้อ่ะ เออ นั่นแหละ เอาออกมาให้หน่อย สวัสดี เป็นการเจอน้องชายครั้งแรก ในรอบ1 อาทิตย์นะคะ พร้อม โฟกัสยัง เอ๊ะ โอเค ก็คือเดี๋ยวตอนนี้เราก็มีแบบเรียบร้อยนะคะ ทั้งตรงนี้และตรงนู้น คิดว่าน่าจะมาระบายตรง pickguard ก่อนนะคะ ก็คือตรงนี้ที่มันเป็นส่วนของสีน้ำเงินเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะ paint ลงหรือเปล่า เพราะว่าเงาเงา โอเค เดี๋ยวลองดู
A little different than all the rest. I'm quite old-fashioned where I had sometimes played chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling. But all complexions that I adore, so hard to find, they seem impossible to score. So I dream on to someday find that vintage love.
เดี๋ยวเราจะวาดแมวกันนะคะ ก็คือไม่ต้องสงสัยว่าทำไมหน้าถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าระหว่างรออันนี้แห้งก็คือเบื่อนะคะ ก็เลยแต่งหน้าตัวเองเล่น เราจะใช้ดินสอล่าง แล้วทำไมไม่นั่งวะ เดี๋ยวจะใช้ดินสอล่างนะคะ แล้วก็วาดตามเป็นน้องแมวอ้วนตัวสีชมพูที่อยู่บนนั้น
Your whiskey neat.
เย่
The lights were dimmed as our eyes met and you saw me. And forevermore, I like to share that vintage dream. La di la di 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 di. La di la di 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 di. La di da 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 di di hey. La di da di ga ki di. And I kept on looking, but everyone's such a bore. But out of a sudden, you came through the door. At the next table, your whiskey neat. The lights were dimmed as our eyes met and you saw me. And forevermore, I like to share that vintage dream.
Yeah, forevermore. We're living in that vintage dream.
เย่เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็คือเราก็จะได้ผลงานทั้งหมด2ชิ้นก็คือมีตัว pickguard นะคะ น้องเป็ดที่กำลังฟังเพลงนะคะ ของตัว body ก็คือจะเป็นแบบหนึ่ง นี่เลย เป็นน้องแมวกับ 11010 แล้วก็ NANT นะคะ ชื่อของศิลปินวง 98% Band นะคะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ถึง 200 หน่อยนะคะ วันนั้นอะไปกินข้าวใช่ปะแล้วก็บอกพี่เขาว่ามีช่อง YouTube แต่ยังไม่ถึง 200 200K หรอ 200อะค่ะ ฉะนั้นทุกคนช่วยทำให้มันถึง 200 หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ
I was never the one to write up a song
คือตอนนี้น่าเบื่อที่สุด
anyone.
เดี๋ยวทุกคน คือเราลืมเซ็น เขาบอกว่า แป๊บหนึ่งนะ เขาเขียน เซ็นบนเพลทสีดำแล้วเอาเทปใส่แปะทับขอบคุณครับ อันนี้คือเพลท และนี่คือปากกาที่เขาให้มา ปัญหาคือ เราเซ็นอะไรไม่เคยเหมือนกันสักรอบเลย คือแบบไม่ใช่แบบว่าลายเดิมแล้วไม่เหมือนกันนะ คือลายใหม่ทุกรอบที่เซ็น ฉะนั้น เราว่าถ้างาน artwork อย่างนี้ไม่ต้องใช้ความทางการ เราจะใช้ หน้ายิ้ม หันข้างที่เราชอบใช้เวลาเขียนอะไรให้ใครเราก็จะลงท้าย ตัวนั้นตลอด